สวัสดีครับผมอยู่กับ Sheed Go TV เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ Dragon Mania Legends นะครับผม โอเคสตามสัญญาณครับผมเราเราไม่ได้เจอ Dragon Mania Legends มานานนะครับผมผมจะสัญญาว่าผมจะแกะไข่นี้นะครับผมให้ทุกคนดูนะครับผม นี่ได้เป็น epic เลยนะครับผม ผมต้องสร้างที่อยู่ให้มันก่อนนะครับ โอเคน่าตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับผมทุกคน โอเคครับ แล้วก็ผม เอานี้มาก่อนนะครับ ก็ผมเพิ่ง เพิ่งอันนี้นะครับผม เนี่ย มันคือมันชื่อว่า Light นะครับผมผมไม่เคยคลอดเลยนะ อ่ะ ซื้อไปนะครับผม แปดชั่วโมง เดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวผมจะแกะเออแกะไข่นี้ให้ดูนะครับผม โอเค ตรงนี้ได้แล้วครับผม แล้วก็ เทสตรงนี้เลยครับ นี่ได้แล้ว โอเคครับ ผมต้องถ้าผมจะได้อันนี้นะครับผมตัวเนี้ย บอกให้ดูนะครับผมนี่ ผมต้อง ผมต้องใช้อีกสองตัวถึงจะได้ตัวนี้นะครับผม ถ้าเราได้ครบตรงนี้นะครับผมเราจะได้อันนี้นะครับผม นี่ ก็เลยป้อนอาหารเลยนะครับผม ให้ถึงเลเวลสี่นะครับผม ดูสิ อ้าวโฆษณา กลับมาใหม่ โอเคผมจะ ลองดูนะครับผม นี่ได้อาหารมา ผมจะลองนะครับผมว่ามันแหละผมจะทดสอบด้วยตรงนี้นะครับผม ด่านแรกเลยมาด่านแรกเลยครับผม นี่ด่านแรกนะครับผมดูซิ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ หาหา อ่าตัวนี้ โอเคผมก็ เนี่ย แล้วก็ นี้ โอเคเรามาดูกันเลยครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ผมจะใช้ ไฟก่อนครับ โอเคผม แล้วก็ผมใช้อันนี้ ใช้เวลาแสงนะครับผม นี่ ชนะนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลเวลสี่สิบสามนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผม นี่ ต้อง มีอันนี้ก่อนนะครับผมต้องมีอันนี้สองร้อยก่อนนะครับผมมันจึงจะทำได้นะครับผม ผมต้องทอยลูกเต๋านะครับผม นี่แล้วก็เดิน หมุนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค ได้อันนี้มา โอ้ ได้อยู่ครับ โอเค มีอันนี้ด้วยนะครับผม แล้วถ้าทุกคนอยากให้ผมเปิดอันนี้ช่วยวันละหนึ่งไลค์แล้วก็เรามาเปิดกันเลยครับ ดูซิได้เป็นอะไร โอ้อาหารอาหารอาหาร แล้วก็มี นี่นะครับผม อืมได้อยู่ได้อยู่ครับ โอเค ตรงนี้คือ โอ้ ตัวนี้มันก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมไม่เอานะ ก็ตรงนี้ อ๋อต้องได้ชิ้นส่วนก่อนนะคะผมถึงจะได้ โอเคแล้วก็อันนี้ อีกครับ นี่ แล้วผมได้เพิ่งได้ตัวนี้นะคะผม นี่ตัวนี้ ให้อาหารมันถึง ถึงแล้วหกแล้วกันนะคะผม ผมได้ตัวนี้มานะคะผมที่ผมจะ เอาการเคลื่อนย้ายนะคะผม เคลื่อนย้ายที่นะคะผม แล้วก็บอกว่า move แล้วก็ไว้ตรงนี้นะคะผมได้แล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือ โอ้ คือทำแบบนี้ได้แล้วใช่ไหม ตัวไหนบ้าง ผมเอาไว้ก่อนนะครับผมโอเค Dragon Mania Legends มันต้องมีการต่อสู้ใช่ไหม
ก็ดูอัญญานะ
โอเคครับ
ดูอัญญานะ
โอเคผมจะ มีการต่อสู้นะครับผม จะไปด่านที่หนึ่งเออไม่ใช่ด่านที่หนึ่งสิ แล้วก็เป็นด่านที่ เออใกล้ๆท้ายๆนะครับผม เอาประมาณด่านที่สามแล้วกันครับ ผมจะใส่ตัวนี้มาด้วย ไหนนะไหนนะ นี่ ใช้สองตัวนะครับผม เสกป้าย ถือออกนะครับผม ใช้อะไรดีนะ ใช้อันนี้ดีกว่าโอเค เธอต้องโดน นี้โดนแบบนี้นะทุกคน นี้ไป แล้วก็อันนี้ไป นี่ชนะแล้วครับทุกคน เอ้ยโฆษณาอีกแล้วครับโอเคผมจะ
หรับ
อยู่ตรงนี้นะครับผม
ที่ นี้
มา
ก็
ชื่อตรงนี้นะครับผม
ตื่น ตาตื่นใจมากร้อนมาก
โอเคหนุนไป นี่ไฟฟ้า
เช่นกันเช่นกัน คุ้ม
ป้องกันตัวเองโอเค
ค่ามาก ค่า กับ
นี่ ตรงนี้
ค่า
โอเค
ประตูที่เสียไป
มันเริ่มโหดขึ้นนะครับผมตอนนี้
ไม่เข้า
เริ่มโหดขึ้นแล้ว
คา
แล้วก็
เพราะ ที่
อืมเอาไป
ตี
เออตายนะครับผม โอเคอันนี้ก็กำลังโหดอยู่ครับทุกคน ก็โดนนี้ไปนะทุกคน
ครั้งแรกของในของ
มันยังไม่ตายนะครับผม
และสงสัย
มันถึกมาก
ส่วนน้องเขา
คือผมไม่ได้เล่น Dragon Mania Legends มานานแสนนานนะทุกคน
ป๋า จ่าย ค่าเข้าคนเดียวเพราะ ฉีดวัค
โอเคโดน
ดูเพิ่มเติ
ไป ไป โอ้ โอเค ห้าหนึ่งสองสามไป คู่คนนี้ ตัวที่สะตัวที่หนึ่งมันเลือดเหลือน้อยมากแล้วครับทุกคน ตอนนี้เลือดเหลือน้อย โนนนี่ โอเคตรงนี้เลือดเหลือน้อยนะครับตอนนี้ ตอนนี้มันเลือดเหลือ น้อยแล้วครับทุกคน ให้เลือดให้ตัวเอง โอเค นี่ครับ โอ้ย แค่นี้แล้วครับผม โอเคไป อืมหกสิบเก้า อืมโอไป ได้เลย ตัวนี้นะครับผม ไป ผมจะทำภารกิจนี้นะครับผมให้สำเร็จ ไป โอเคได้แล้วครับผมภารกิจนั้น
จะอ่านเหรอเนี่ย
โอเคเหลือสามตัวสุดท้ายที่ผมใช้ตลอดนะครับผม เอ๊ะ
เจ๊อยู่ไหน
ถึงเวลาแล้วครับ
ไปก่อน
ผมเล่นอันนี้ทุกวันนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ทุกวันนะครับผม เฮ้ย ตอนนี้เราแย่แล้วครับผม ตอนนี้ ผมเหลือตัวเดียว แล้วก็ผมตาย โอเคครับผม ก็ผมจะ นี่ตัวตัวนี้น่ารักนะครับผม ก็เอานี้มา เพราะอันนี้มันสำคัญมากเลยครับผม อันนี้มา ยี่สิบ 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 สาม ผมจะเอาอันนี้นะครับผม โอเค อันนี้ซื้ออะไรได้บ้างครับ ดูซิซื้ออะไรได้บ้าง อืม ผมว่าอันนี้ดี อาหารนี้สำคัญมากเลยครับผมตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็คือมีประมาณนี้นะครับผม โอเค เจอกัน เอ่อในคลิปหน้านะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ